แต่เพลาเดียวไม่ค่อยได้ซื้อเข้าเนี่ยรถ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้
เนี่ยนะ
30 นะครับ 30 กย 66 นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัด
ของเขา
นครพนมฮะอำเภอท่าพนมครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมา ดูรถนะครับคันนี้เป็นตัว AT 6610 นะครับ พอดี พี่แกฝากขายนะฮะผมก็เลยเอามาลงให้ เผื่อท่านใดสนใจนะครับรถ AT 6610 เพลาเดียวคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับผม คันนี้เจ้าของเพิ่งทำเครื่องมานะฮะ ทำเครื่องมาใหม่ นะครับ ก็รถก็ถือว่าใช้ได้ครับมีโทรมภายนอกนิดหน่อย แต่เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้จะเป็น90แรงม้าเกียร์กลาง8x2 นะฮะ ราคาไม่แรงนะครับราคาเบาๆครับเจ้าของร้องไว้ 300,000 ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่อยู่หัวคลิปนะฮะ ได้เลยครับ โทรหาเจ้าของได้เลยมารับชมรถได้ที่อำเภอท่าพนมนะครับจังหวัดนครพนม นะครับท่านใดอยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้ก็ลองมาเที่ยวชมดูนะครับเผื่อถูกใจท่านก็เอาไปใช้งานกันนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะฮะ อุปกรณ์ 1,300 1,600 นะครับ 1,400 1,600 นะฮะ นะครับพอดีเจ้าของแกมีคูโบต้าเยอะนะฮะก็จะปล่อยฟอร์ดคันนี้ออก นะครับ สภาพยางก็ใช้ได้นะครับยางหลังยางหน้าใช้ได้ กระทะล้อสวยนะครับ ตัวรถสวยไม่มีแตกมีร้าวนะครับ ฝาไฮสวย นะฮะ ก็มีรั้วไปซื้อบ้างนิดหน่อย นะครับผม หาง4หาง6ใช่ไหมฮะเฮียให้ นะครับ ให้2หางฮะราคา 300,000 สามารถต่อรองได้ครับ <laughs> ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับลองมาคุยกันดู เจ้าของเพิ่งจะทำเครื่องไปใหม่นะครับ ก็เอาไว้ใช้เองเลยนะครับพอดีไม่มีคนขับนะฮะก็เลยอยากจะปล่อยลองฟังเสียงเครื่องดูครับ นี่ครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะฮะ ครับ ปั๊มถือว่าใช้ได้นะครับปั๊มเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับไฮดรอลิก ตัวนี้มีเป็นปั๊มรุ่นใหม่นะครับ เป็นปั๊มลายสกอตนะฮะ มีเป็นปั๊มติ๊กด้วย นะครับ สตาร์ทนี่ดับกุญแจได้เลยครับ เป็นรถ AT 6610 ตัวนี้ 90 แรงม้านะครับผม เอกสารเลขทะเบียนพร้อม ราคาขาย 300,000 บาทนะครับ สามารถชมรถได้ที่ อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ขอเบอร์หน่อยครับ เบอร์โทรศัพท์
086
สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ 086
219
219
7513
7513 นะครับ สามารถโทรไปหาเฮียแกได้นะครับ 0862197513 นะครับผม นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะฮะ สามารถมาติดต่อสอบถามกับเฮียแกได้เลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับ เรามาดูรถแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ราคา สมเหตุสมผลครับ ไม่แรงนะฮะสำหรับ AT รุ่นนี้ นะครับ 300,000 บาทได้2หางนะครับ มีหาง6แล้วก็ หาง4นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ